ที่ตรงนี้12 ไร่
12 ไร่ซื้อเมื่อ10
เนี่ย
ปีที่แล้วนะครับ
เหมือนกัน
ครับ
อายุเสียบพร้อมกันเนี่ยต้นนี้กับต้นนู้นด้วย
เนี่ยเสียบพร้อมกันครับ
เสียบพร้อมกัน
แต่ละทรงก็คงไม่เหมือนกันนะครับ ไปแล้วแต่ที่ว่ากิ่งพันธุ์เขา
นี่ไม่ใช่
จะ
อาจารย์เสียบนะแต่ว่าเสียบเองเพราะไม่เป็นด้วย
เสียบเองนะครับ เจ้าของเสียบเองได้ทุเรียนขนาดเนี้ยผมว่ามันเจ๋งแล้วก็แจ่มเลยครับ ต้นสวย แต่ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ก็เหลือกี่ต้นนะตอนนี้ครับ
เหลือประมาณทั้ง300ได้
300 กว่าต้นครับ300 กว่าต้นแต่ไม่เสมอนะเพราะว่า ต้นไหนที่ได้ขนาดเราก็เสียบตา
เวลาเสียบ
เดี๋ยวก็เสียบตาเลย
ลองผิดลองถูกอ่ะ
ลองผิดลองถูกจน
เพียงแค่ทฤษฎีไม่ เขาบอกภาคทฤษฎีมาไงปฏิบัตินะมาเรามาพลิกแพลงเอา
แต่ได้งามขนาดนี้ผมว่าสุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่มันแข็งแรงแน่แหละใช้เนี่ย
แข็งแรงนี้ก็มาเยี่ยมชมสวนเฮียตี ราชบุรีนะครับ อำเภอปากท่อ บ้านหินสีครับตำบลยางหักนะครับนี่ครับทุเรียน ต้นนี้ ที่ดูสวยงามเนี่ยครับ ท่านรู้ไหมเนี่ยมันแค่อายุ ครบ1 ปีนะครับครบ1 ปี แต่โคนเนี่ยที่เป็นสองขาเนี่ยครับนี่คือโคนทุเรียนบ้านหรือทุเรียนป่าที่มาจากแหล่งเชื่อถือได้จากทางใต้ กิ่งพันธุ์มาจากทางใต้เหมือนกันที่แหล่งที่เชื่อถือได้คือพันธุ์หมอนทองนะครับ นี่แค่อายุครบ1 ปีพอดีครับ ครั้งก่อนผมเข้ามา6 เดือน ตอนนี้ก็แต่งกิ่งไปบ้างแล้วนะครับเพราะว่ารับน้ำหนักแรงลมไม่ไหวต้องใช้ไม้ลวกเนี่ยสูง5 เมตรนะครับ5 เมตร ต้องให้ยาวอย่างนี้นะครับเพราะว่า ทุเรียนก็จะขึ้นไปด้วยก็จะได้เกาะไปเรื่อยในระหว่างที่ไอ้ตาที่กิ่งพันธุ์ที่เชื่อมกันไว้ เพื่อนต้องรัดด้วยขนาดนี้นะครับ ต้นกล้านี่ต้องให้ได้2 ปี หรือปีครึ่งแต่ถ้าเกิดท่านไม่รีบ ต้องให้ได้2 ปีพอโตมาเนี่ยก็จะแข็งแรงมากครับเนี่ยดู แข็งแรงมากครับ ต้นแม่ที่ตัดไปเนี่ยยังอยู่เลยครับยังอยู่เลย การให้น้ำพอดี ล็อกเนี่ยครับวาล์วน้ำมันเสียครับก็เลยน้ำเลยแฉะไปหน่อยแต่ว่าต้นกล้าก็แข็งแรงก็อยู่ได้ครับอยู่ได้ ฝากเพื่อนๆนำไป ประยุกต์ใช้บริเวณใกล้ๆบ้าน ที่มีที่เหลือให้ปลูกต้นกล้าทิ้งไว้นะครับ
เนี่ยเสียนึก
แล้ว หาพันธุ์มา
ต้นนี้เหมือนกันเนี่ย
มาดูอีกต้นครับมาดูอีกต้น
เหมือนกัน ต้นนี้กับต้นนู้นเหมือนกัน
เดี๋ยวพอดีเจอเจ้าของ
เนี่ยครับนี่ยาเดียเล่าประวัติหน่อยครับ
เหมือนกันเนี่ยเหมือนกัน อายุเดียวกัน
ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้กี่ไร่นะครับ
ที่ตรงนี้12 ไร่
12 ไร่ซื้อเมื่อ10
เนี่ย
ปีที่แล้วนะครับ
เหมือนแม่เหมือนกัน
ครับ
อายุเสียบพร้อมกันเนี่ยต้นนี้กับต้นนู้นด้วย
เนี่ยเสียบพร้อมกันครับ
เสียบพร้อมกัน
แต่ละทรงก็คงไม่เหมือนกันนะครับ ไปแล้วแต่ที่ว่ากิ่งพันธุ์เขา
นี่ไม่ใช่
จะ
อาจารย์เสียบนะแต่ว่าเสียบเองเพราะไม่เป็นด้วย
เสียบเองครับ เจ้าของเสียบเองโดยที่ว่าวิชาอย่างที่คลิปครั้งก่อนที่เคยทำไปเนาะได้ทุเรียนขนาดเนี้ยผมว่ามันเจ๋งแล้วก็แจ่มเลยครับ ต้นสวย แต่ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ก็เหลือกี่ต้นนะตอนนี้ครับ
เหลือประมาณสัก300ได้
300 กว่าต้นครับ300 กว่าต้นแต่ไม่เสมอนะเพราะว่า ต้นไหนที่ได้ขนาดเราก็เสียบตา
เวลาเสียบ
เยตี๋ก็เสียบตาเลย
ลองผิดลองถูกอ่ะก็
ลองผิดลองถูกจน
เพียงแค่ทฤษฎีไม่ เขาบอกภาคทฤษฎีมาไงปฏิบัตินะมาเรามาพลิกแพลงเอา
ครับ
มาทำเอง
แต่ได้หามขนาดนี้ผมว่าสุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่มันแข็งแรงแน่แหละใช้เม็ด
แข็งแรงแน่เพราะว่าคนเป็นคนทุเรียนพื้นบ้านนะครับเนี่ยรากก็กำลังสร้างรากครับเนี่ยรากกำลังออกมาไม่พิถีพิถันนะครับไม่พิถีพิถัน
เสียบยอดมันแข็งแรง ง่ายๆ
ให้ไปตามธรรมชาติเป็นแบบออร์แกนิกหญ้าก็เราก็ใช้ไอ้
เกลือปุ๋ย
เกลือปุ๋ยฉีดกันโดยที่ว่าไม่ต้องกระทบ มาก
ใช่ใช่
เอามาดูอีกต้นครับมาดูอีกต้นหนึ่ง
ต้นไหนดี
ต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์กับต้นนั้น
นี่ครับ ต้นพันธุ์ที่ซื้อเป็นถุงมานะครับ ต้นนี้ซื้อมา100 กว่าบาทนะครับเนี่ย100 กว่าบาท
มันจะปัญหามันเยอะ
แล้ว
ปัญหาต้นเยอะ
การเจริญเติบโตและก็ ศัตรูพืชเขาก็ชอบไอ้ทุเรียนที่ซื้อต้นพันธุ์มานะครับแล้วการแต่งกิ่งการอะไรเนี่ยเราก็ลำบากอย่างที่ต้นพันธุ์พื้นเมืองนั่นเราไม่ต้อง อะไรมาก เนี่ยครับ ดูกิ่งก้าน โครงสร้างกับที่ เราเสียบในแปลงมันคนละอย่างกันนะครับ ความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ไม่เหมือนกันครับ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ต้นนี้ ก็ เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเหมือนกันครับเป็นพันธุ์ทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง เนี่ยครับ นี่ต้นนี่ต้นแม่ครับที่เพิ่งตัด ใช้เลื่อยตัดนะครับเนี่ยใช้เลื่อยตัด มีสองรากเสริมได้สองรากแล้วก็นี่แต่งกิ่งมาแล้วครับ นี่ก็ รุ่นเดียวกันครับ1 ปี ได้ขนาดนี้ แล้วดูเพื่อนเพื่อนเกษตรดู กิ่งก้าน ก็จะแข็งแรงมาก เนี่ย ลำกิ่งก้านนะแข็งแรงมากนี่เพิ่งจะแต่งกิ่งไปได้ ประมาณ1 เดือนนะครับ1 เดือน เนี่ยครับ เปรียบเทียบกันแล้วก็ ไปต่างกันเยอะเราแค่เสียเวลา2 ปีแต่เฉลี่ยแล้ว2 ปีกับประมาณที่เราได้ตรงเนี้ยมันก็ คิดว่าเท่ากันกับต้นที่ เราซื้อมา เผลอๆจะดีกว่าด้วยซ้ำแต่ผมคิดแล้วว่าต้นนี้ต้องไปก่อนกว่าต้นที่ปลูกเมื่อที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ไปประยุกต์ใช้แล้วก็หาตาไปเสียบหากิ่งก้านพันธุ์ดี ไป ทดลองใช้นะครับไปทดลองทำนะครับทดลองทำ อยู่ว่างๆเสาร์อาทิตย์ก็งานประจำ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ยังไง ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ ไม่ได้ครับ เยี่ยมไปทางนี้